คำถามที่คนมักจะถาม มากๆเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานเนื้อสุกรนะครับว่าทำไม อิสลามจึงห้ามไม่ให้มุสลิมเนี่ยรับประทานเนื้อสุกร คำถามนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ คือตอบสั้นๆง่ายๆอย่างนี้นะครับว่า อิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ เน้นหนักในเรื่องของ เอาใหม่ไหม อิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่เน้นหนักในเรื่องของความสะอาด ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สะอาดเนี่ยอิสลามจะห้ามหรือว่า จะบอกว่าให้หลีกเลี่ยง เนื้อสุกรเนี่ยเป็นเนื้อที่มีพยาธินะครับที่ไม่เหมือนกับเนื้ออื่นๆคือเคยมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ในสมัยอดีตเนี่ยนะครับ เขาเอาเนื้อสุกรเนื้อวัว แล้วก็เนื้อแพะเนี่ย เชือดในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันแล้วก็ตัดชิ้นส่วนที่สำคัญของร่างกายเนี่ย ในบริเวณเดียวกันนะครับในปริมาณที่เท่ากันแล้วมาตั้งตากแดด ปรากฏว่าเนื้อสุกรเนี่ยเน่าก่อน ครับอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์สมัยก่อนที่ยังไม่มีเครื่อง ขยายดู พยาธิคือในเนื้อสัตว์ทุกสัตว์ทุกชนิดมันมีพยาธิของมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในเนื้อสุกรเนี่ยด้วยความที่เนื้อสุกรเนี่ยเป็นเนื้อที่ มีไขมันมากกว่าเนื้อของสัตว์อื่นๆดังนั้นไขมันในเนื้อสุกรเนี่ยมันก็จะมาเคลือบเป็นเกราะให้ป้องกัน ให้กับพยาธิเหล่านี้เนี่ยนะครับให้ไม่ตายในความร้อนที่ ปกติอย่างที่เราปิ้งเนื้อทำเนื้อเกาหลีทำต้มเนื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเนื้ออื่นๆสุกพยาธิตายแต่ว่าเนื้อสุกรเนี่ยสุกแต่พยาธิไม่ตายเพราะมันโดนเคลือบไว้ มันก็จะไปเป็นผลให้เกิดขึ้นกับร่างกายของมนุษย์ แต่ถ้าหากว่าจะให้ตอบตรงๆเลยว่าทำไมอิสลามถึงห้ามและทำไมมุสลิมถึงไม่กินหมูเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนที่อิสลาม มีคำสั่งใช้เนี่ยวิทยาศาสตร์ยังไม่มีการทดลองใดๆทั้งสิ้น มนุษย์ยังไม่รู้จักพยาธินะครับแต่มนุษย์รู้จักแต่ว่า อะไรก็ตามที่เป็นคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า มนุษย์จะต้องปฏิบัติตาม คือจริงๆแล้วในศาสนาเนี่ย ทุกๆศาสนาเนี่ยมันมีคำสั่งบางอย่างหลายๆอย่างที่ไม่มีเหตุผลของมัน นะแต่ว่าคนที่นับถือศาสนานั้นด้วยความเลื่อมใสในศาสนานั้นเนี่ยเขายอมปฏิบัติตาม อย่างเช่นเรามีคำถามว่าทำไมพระภิกษุเวลาบวชถึงต้องโกนคิ้ว มันไม่มีเหตุผลอะไรต้องโกนคิ้ว แต่ว่ามันเป็นคำสั่งมันเป็นระเบียบของศาสนาและปฏิบัติตามทำไมต้องห่มผ้าเหลืองทำไมไม่เป็นผ้าสีเขียวไม่เป็นผ้าสีขาว เพราะมันเป็นระเบียบของศาสนาต้องปฏิบัติตามอิสลามก็เช่นเดียวกันนะครับตอนที่บทบัญญัติเหล่านี้ลงมาเนี่ยมุสลิมทุกคนปฏิบัติตามทันทีโดยที่ไม่ต้องถามหาสาเหตุนะไม่ต้องถามหาสาเหตุว่าทำไมถึงต้องไม่กินหมูมันมีพยาธิมีอะไรกันไงอิสลามไม่ได้บอกถึง ในศาสนาไม่ได้บอกถึงเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไรแต่เหตุผลเนี่ยมนุษย์ มาค้นพบเอาเองมาเจอเอาเองในภายหลังแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพระเจ้าต้องการจะรู้ว่าถ้าพระองค์สั่งใช้มนุษย์ให้ทำอะไรเนี่ยมนุษย์จะทำตามไหมแล้วการที่มนุษย์ที่เป็นมุสลิมผู้ศรัทธาต่อศาสนาอิสลามไม่ บริโภคเนื้อสุกรเนี่ย เป็นเครื่องพิสูจน์ให้รู้ว่าเขานั้นยอมศิโรราบต่อคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าโดยที่เขาไม่แม้แต่จะถามหาเหตุผล แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าห้ามและพระเจ้าใช้มนุษย์เพิ่งจะมาค้นพบทีหลังว่า ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ย ไม่ได้มีเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับพระผู้เป็นเจ้าแต่มันเป็นประโยชน์ให้กับตัวของมนุษย์เองทั้งในแง่ของการให้คุณแล้วก็ในแง่ของการป้องกันไม่ให้พบกับโทษภัยที่จะประสบกับสิ่งต่างๆที่ศาสนาห้ามนะครับ